Ich lago alos ich vade lagos.
Good Smile Company Nendoroid Gawr Gura สำหรับใครที่รู้จัก Gawr Gura อยู่แล้วนะครับ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไร แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก ผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆกันละกัน Gawr Gura เป็น VTuber หรือ Visual YouTuber ภายใต้สังกัด Cover Corporation ในแบรนด์ Hololive อี เอ็น Generation แรก Holomit และในปัจจุบันก็ยังเป็น VTuber ที่มียอด sub มากที่สุดในโลกอีกด้วย ถ้าไม่นับ PewDiePie ในร่างอวตารเนี่ยนะ
It's me.
ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อรู้ข้อมูลต้นแบบ figure ตัวนี้แล้ว ทีนี้เราก็มาเข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจาก Information หรือข้อมูล เอาจากที่ตาเห็นก่อนเลยนะครับ เอาเป็นอย่างแรกที่เราจะเจอใน figure ตัวนี้เลยก็คือกล่องนะครับ ตัวกล่องเนี่ย อ่า มันไม่มีภาพเป็นแบบปิดตรงด้านหน้านี่ครับ มันถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นตัวโมเดลได้ผ่านหน้ากล่องนะครับ ก็คือแบบถ้าเกิดเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบเนี่ย เราก็จะได้เลือกที่จะไม่ซื้อได้ ไม่เหมือนกับ figure ที่เป็น figure เฉพาะรูปนะครับ ส่วนใหญ่พวก figure แบบเป็น figure ธรรมดาไม่ใช่ action figure เนี่ย เขาจะไม่มีหน้าปัดแบบใสแบบนี้นะครับ ก็เป็นกล่องที่ดีเลย แล้วก็ข้างในก็ยังมีตาสัญลักษณ์เหมือนตาสัญลักษณ์แอตแลนติสอยู่ข้างใน แล้วก็มีระลอกคลื่นเนี่ย ก็เป็นกล่องที่สวยนะครับ ใครที่เป็นสายเก็บสะสมกล่องเนี่ย ก็กล่องนี้ก็ถือว่าเก็บได้ครับสวยเลย อ่ะ เรื่องกล่องไปแล้ว ทีนี้เรามาเรื่องของอ่าชิ้นส่วนต่างๆที่เราได้กันเลยดีกว่า ก็เริ่มจากจำนวนชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับ โดยแยกออกเป็น part ผม สี่ ชิ้น part เสริมพิเศษ สาม ชิ้น อาวุธ หนึ่ง ชิ้น หมวก สอง ชิ้น ฐานวาง สอง ชิ้น หน้า สาม ชิ้น คอ สอง ชิ้น อ่ะ เป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่ง ไหล่ สอง แขน สี่ ตัว หนึ่ง หาง หนึ่ง และแขนเสริมอีก สาม นะครับ โดยตัวส่วนของแขนเนี่ยที่ถอดได้จะมีแต่ข้างซ้ายนะครับ คือข้างขวาของเราแต่เป็นข้างซ้ายของตัว figure ซึ่งถอดได้แค่ข้างซ้ายอย่างเดียวนะครับ แค่ข้างซ้ายของตัว figure อย่างเดียว ย้ำนะครับ โดยตัว figure เนี่ยทำมาจาก พี วี ซี แล้วก็ เอ บี เอส นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลของหนังสือคู่มือด้วยนะครับ เป็นหนังสือช่วยในการประกอบก็ช่วยได้เยอะนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าส่วนไหนมันประกอบตรงไหนบ้างนะ แต่จริงๆปกติ อ่า ถึงไม่มีเราก็น่าจะประกอบกันได้อยู่แล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ทีนี้เรามาประกอบตัว figure ตัวนี้หลังจากที่เราแยกออกมากันดีกว่า อันนี้ครับน่ะ เนี่ยหลังจากประกอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องก็สวยเหมือนออกมาจากกล่องก่อนหน้าที่เราจะแยกส่วนน้องเขาเลยนะครับ อ่ะแล้วก็นี่มีเสาค้ำยันของบลูฟ ที่หายไปนานกว่าเจ้าของช่องเขาด้วยนะครับ ก็ตัว figure ของ Nendoroid Gawr Gura เนี่ย อ่าสำหรับคนที่มีพื้นที่การเก็บจำกัดนะครับอ่าผมจะวัดขนาดไปให้แล้วกันว่า ขนาดของมันน่ะที่จะเก็บได้เนี่ยมันเท่าไหร่ ส่วนสูงอยู่ทั้งหมดรวมฐานแล้วนะครับ ประมาณ สิบจุดห้า เซน ส่วนที่เป็นฐานนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งให้ยืนแบบเนี้ย มันจะกินฐานออกไปด้านหลังนิดหน่อยนะ ตรงเนี้ย ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ก็รวมๆกันแล้วก็จะมีความยาวประมาณ แปด เซน แล้วก็ถ้าจะรวมบูฟเข้าไปด้วยเนี่ย ก็คือต้องมีเนี่ย เพิ่มเข้าไปอีก เก้า เซน งั้นกล่องประมาณ สิบสองคูณสิบ เซนเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ที่จะยัดทั้งสองตัวเอาไว้ด้วยกันได้ พื้นที่สเปซของมันนะอาทีนี้เรามาถึงช่วงรีวิวให้คะแนนกันดีกว่า การให้คะแนนของผมนะครับ จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน ได้แก่ Design Structure Detail แล้วก็ Satisfaction นะครับ ก็คือเริ่มจากดีไซน์ก่อนเลย อ่ะพูดถึงดีไซน์แล้ว ตัว อ่า Nendoroid เนี่ยจะเป็น Deform Action Figure นะครับ พอมันเป็น Deform แล้วเนี่ย สัดส่วนของตัว figure เนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นสัดส่วนของคนทั่วไป แต่จะเป็นสัดส่วนแบบ อ่า หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ คือหัวเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ส่วน แล้วก็ส่วนตัวอีก หนึ่งจุดห้า ส่วน ผมรู้สึกว่าเขาแกะออกมาจากโมเดลของกูร่าตัวนี้ได้ดีมากเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยผม ไม่ไม่ค่อยติดปัญหาเลยครับ เพราะว่ามันมันดูแล้วมันก็ดูเป็นกูร่าครับ ถ้าเกิดเป็น figure ที่ดูแล้วมันรู้สึกเป็น character ตัวอื่นเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าเขาดีไซน์ออกมาไม่ค่อยดี แล้วก็ดีไซน์หน้านะครับ หน้าแบบปกติ หน้าแบบยิ้มแบบหยีตาหลับตาแล้วก็ยิ้ม <laughs> หน้าเยาะเย้ยนิดหน่อยอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าการดีไซน์หน้าทั้งสามเนี่ยมัน มันค่อนข้างตรงกับ character ของน้องเขานะครับ คะแนนของการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างดี แต่ มันติดอยู่ตรงที่ว่า ตรงส่วนของแขนนะครับ มันมันมีแค่สองมันมีแค่สองส่วนก็คือแขนพับกับแขนตรง แล้วแขนพับข้างซ้ายของเราเนี่ย มันดันถอดมือแบบแขนข้างขวาไม่ได้ มันคือเป็นมือแบบ permanent เลย มันก็เลยผมก็เลยคิดว่าดีไซน์ของมือเนี่ย แทนที่มันจะดีไซน์ให้ถอดเปลี่ยนประกอบได้ทั้งคู่นะครับ ถึงแม้มันจะทำให้เราเกิดความสับสนนิดหน่อยว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างไหนข้างขวา แต่ว่ามันจะทำให้เราแบบ มีลูกเล่นเยอะกว่าเนี้ยไม่ใช่แค่ว่าข้างซ้ายกับข้างขวามันมีแค่ มือแบบนี้อย่างเดียว แล้ว แล้วปัญหาที่ผมเจอกับ figure ตัวนี้นะครับ ก็คือมืองอข้างเนี้ยมันไม่ตรงปก ไอ้มันไม่ตรงปกยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือนี่คือกล่องของตัว figure นะครับ ตัวกล่องเนี่ยจะมีท่าโชว์มาเลยนะว่าเป็นท่าเนี่ย ท่าคล้ายๆท่าปอบหยิบของกูด้าเนี่ย มันจะเป็นท่าคว่ำมือทำท่าหยิกลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่ามือของ figure กูด้าตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ มันทำยังไงยังไงมันก็เป็นท่าหยิกไม่ได้ เพราะว่าพอเสียบแล้วปุ๊บเนี่ย มัน กลายเป็นท่าขอตังค์ มัน มันไม่ใช่มุ้มแขนลงไปอย่างนี้ แต่มันเป็นแบแขนลงมาอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นตำหนิที่ได้จากโรงงานอีกที คือคนที่ประกบแขนข้างซ้ายเนี่ย เขาน่าจะประกบผิดด้าน แล้วพอมันเป็นแบบ permanent แบบถอดออกไม่ได้เหมือนข้างขวาเนี่ย มันก็จะทำให้แบบว่ามันไม่สามารถ ถ้า ถ้ามันผิดพลาดจากโรงงานไปแล้ว ก็คือเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย คือดีไซน์ตรงส่วนเนี้ย ผมก็ตัดคะแนนออกไปค่อนข้างเยอะเลย อันนี้นะครับ ดูชัดๆเลยนะครับว่า ต่อให้ผมขยับยังไงเนี่ย มันก็ ไม่มีท่าทีว่าจะทำเป็นท่า ปอบหยิบได้เลย คือมันทำได้แค่ท่าขอตังค์อย่างเดียวเลย ขยับยังไงยังไงมันก็ได้แค่นี้นะครับ แล้วมันถอดเปลี่ยนไม่ได้ อ่า นี่แหละ ที่เป็นข้อเสียด้านการดีไซน์ และ ส่วนดีไซน์อีกส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ คือขา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าขาของ Nendoroid ทุกตัวมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่า ขาของ Nendoroid เนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ขาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบขยักออกมานิดนึง คล้ายๆเหมือนกับว่ามีน่อง อยู่ตรงเนี้ย น่องเล็กๆ เหมือนเป็นขาคนที่มันย่อส่วนมาเป็นขาเล็กๆ ไม่มีเหมือนเป็น น่องข้างหลังนิดๆหน่อย ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ มัน กลับกันมันทำให้รู้สึกเหมือนขา ขาของน้องมันบูบๆบวมๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย มัน มันดูแล้วมันรู้สึกแบบ มันตะปุ่มตะป่ำเหมือน เหมือนเนื้อมันโปนออกมาเหมือน เออ เหมือนน้องเขาแบบไปล้มแล้วช้ำแล้วเนื้อปูดขึ้นมา เออ โอ้โห ผมรู้สึกว่าแทนที่เราจะทำขาแบบเนี้ย ไอ้ไหนๆมันก็เป็นรูปแบบดีฟอร์มอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องมาย่อ มันมาทำให้มันเป็นขยักเหมือนขาคนปกติอะ ให้มันตัดตรงมาเลยก็ได้ ไอ้ในส่วนดีไซน์ของตรงเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นอกนั้นก็ส่วนที่ไม่ชอบของดีไซน์ผมก็ไม่มีแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวๆ มี มีอยู่อีก มีอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือ นี่ ไอ้ ไอ้ตัวเสาเนี่ย ตัวเสาเนี่ยมัน มันดีไซน์ออกมาได้โอ้โห เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะ คือมันแทบจะชิดกับเส้นผมของกูราจังเลย คือถ้าเกิดผมให้กูราเงยหน้าขึ้นนิดนึงเนี่ยก็คือชิดกันละ เพราะฉะนั้นเวลาผมจะเสียบผมก็ต้องให้ให้ตัว figure เนี่ยงุ้มหน้าลงมานิดนึง เหมือนว่ากำลังก้มหน้าอยู่ ไม่งั้นไม่งั้นเราเสียบให้เขายืนไม่ได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าดีไซน์ตรงเนี้ยมันมันแปลกๆอ่ะ แถมแถมเวลาเราเสียบให้เขาตั้งยืนแล้วอ่ะมันมันยังกินพื้นที่เพิ่มไปอีกประมาณสองเซนอ่ะ เนี่ยเวลาเราเสียบให้เขาตั้งยืนอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็กินพื้นที่ไปอีกสองเซนก็คือแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ทำไมมัน มันไม่ดีไซน์ให้มันแบบฐานมันมุ้มเข้ามาข้างในหน่อย คือเออผมผมเข้าใจว่าเวลาเขาเขาดีไซน์เขาอยากให้มันเล่นอย่างนี้ได้เนี่ยมันโชว์สูงๆเนี่ย ว่าให้ให้มันลอยตัวอย่างเงี้ยเขาอยากให้มันทำอย่างนี้ได้อ่ะมันจะได้สวยหน่อย เวลาคนอยากไปตั้งโชว์ให้มันแบบท่าแอคชั่นลอยฟ้าอะไรพวกนี้แต่ว่าเอ้ยอย่างอย่างน้อยแถมไอตัวค้ำยันด้านหลังที่เป็นแบบ เสียบจุ๊บเดียวอย่างเงี้ยแล้วให้ยืนได้เลยอ่ะแบบไม่ต้องกินไปด้านหลังอ่ะ มันมันจะสวยกว่านี้ตรงตรงนี้ก็เลยหักคะแนนออกไปอีกนิดนึง โดยรวมแล้วคะแนนของดีไซน์นะครับก็เลยอยู่ที่แปดคะแนน ผมว่าดีไซน์ของหลายๆอย่างอ่ะมันสวยแต่เขาพลาดที่ว่า ไอ้ดีไซน์ที่มันแบบ เหมือนแบบไม่จำเป็นต้องดีไซน์ออกมาเออกับไอ้ตัวที่เขาสะเพร่าไปที่ที่ตรงเนี้ยมันเป็นตำมันมีโอกาสเกิดตำหนิโรงงานได้แต่เขากลับแบบเหมือนว่า เอ้ยเดี๋ยวคนจะสับสนเราใส่แขนถอดได้แค่ข้างเดียวพอ เออมันกลับกลายเป็นปัญหาแทนทีเนี้ยแล้วผมจะให้กูล่าทำท่าแบบที่อยู่ในกล่องนั้นยังไงอ่ะ มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหม เออนั่นแหละ ทีนี้พูดถึงเรื่อง structure structure ก็คือ อ่ะชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันทั้งเสียบเข้าแล้วก็เสียบออกได้ง่ายนะครับ ผมผมรู้สึกว่าในส่วนของ structure เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากเพราะว่า อ่า Nendoroid เขาทำอ่า action ไอ้ deform action figure เนี่ยมานานเขาก็เลยรู้ว่าจุดขยับจุดถอดจุดข้อต่อที่คนชอบเล่นกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ดังนั้น อ่าข้อต่อต่างๆที่เราเสียบไปเนี่ยมันไม่มีข้อเสีย แต่ข้อเสียมันมีถ้าถ้าถ้าถามว่าข้อเสียมันมีไหมมันมีมันมีนิดเดียว ไม่ค่อยเยอะมากมันมีอยู่ตรงส่วนนี้ ส่วนของ หน้ากาก ผมรู้สึกว่าเหมือนว่าเขาต้องยอมให้มันเป็นข้อเสียแบบเนี้ย เพื่อที่จะได้ทำไอ้ตัว hood hood ของกูด้าได้ เออเมื่อกี้ผมเรียกว่าหน้ากากนะ เออเขาต้องยอมอ่ะ เพราะว่าจะได้ทำ hood ตัวนี้ได้ คือ hood ตัวเนี้ย เนี่ย เวลามันถอดออกมา ข้างหลังมันจะหลุดออกมาก่อน แล้วทีเนี้ยตามสามัญสำนึกของคนปกติอ่ะ พอถอดข้างหลังเสร็จแล้ว ก็จะถอดอันด้านหน้าไปข้างหน้าต่อ แต่นี่มันถอดไม่ได้นะ ดูดีๆนะ มันถอดไม่ได้ มันถอดไปข้างหลังก็ถอดไม่ได้เหมือนกัน อ่า คือมันติดหมดเลย คือติดปอยผมด้านหน้าเนี่ย เขาเขาดีไซน์มาให้ว่าตอนใส่ก็คือต้องให้ปอยผมเนี่ย ค้ำไม่ให้ตัวเนี่ยมันหลุด เออ เพื่อที่เราจะได้ใส่ตัวฝาพับด้านหลังนี้ได้ อุ้ยบูบหล่นไปแล้ว <laughs> แต่แต่ผมรู้สึกว่าไอ้การดีไซน์ structure แบบเนี้ย บางทีอ่ะมันมัน มันอาจจะทำให้คนที่ขี้สะเพร่าอ่ะ ไอ้คนคนสะเพร่าอ่ะแบบ เอ้ยข้างหลังถอดออกด้านหลัง ข้างหน้าก็ต้องถอดออกด้านหน้าอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัว ผมสองข้างเนี่ย มันจะหักแทน ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ไอ้ดีไซน์ส่วนเนี้ย มัน มัน มันเขาไม่ได้ดีไซน์เผื่อคนสะเพร่ามาสักหน่อย ถึงแม้ถึงถึงแม้ว่าในในคู่มือมันก็มีบอกนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีสักคนน่ะที่แบบว่าเฮ้ยถอดด้านหน้าแม่งเลยแล้วกัน ไอ้ตัวนี้หัก เลย อ่าในส่วน structure ของตัวน้องอ่า ผมรู้สึกว่าคะแนนอ่ะมันโอเค คะแนนของตัวน้องเนี่ยไม่ได้หักมาก มันมีแค่ตรงส่วนเนี่ยตรง hood เนี่ยที่โดนหักไปนิดหน่อย แต่คะแนนที่โดนหักเยอะจริงๆของส่วน structure ก็คืออิตาบูฟนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอใส่กัน อ่ะ คือผมเนี่ย คือผมของน้องเนี่ย ถ้าเกิดจะถอดนะ ก็คือต้องถอด อ่ะ ใส่ ใส่ ใส่ถอดถอดดีละ ถอดตรงส่วนหมวกนี้ แล้วก็มาดึง มาดึงตรงส่วนกระบังผมด้านหน้าเนี่ย มัน มันต้องถอดออกพร้อมกันอ่ะ คือ เนี่ย มันเป็นการดีไซน์ที่มันทำให้ถอดไอ้ฮูดเนี่ย ยากมาก แล้วถ้ายิ่งผมมันแน่นนะ อย่างผมตอนเนี้ยที่มันฝืดมากๆเนี่ย ที่มันถอดออกยากเนี่ย เนี่ย มันยิ่งเสียวไปใหญ่ว่าไอ้ปอยผมด้านหน้าเนี่ยมันจะหักหรือเปล่าตอนที่เราจะถอดออกอะ เนี่ย เนี่ย มัน โห มันเสียวทุกครั้งเลยเวลาที่เปลี่ยนผมอะ เพราะฉะนั้น คะแนน structure ตรงส่วนนี้มันจะหักออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ถอดออกมาด้านหน้าอย่างนี้ แล้วผมชอบน้องแบบใส่ผมเปียมากกว่า ยังไม่มี ไอ้ ยังไม่ ยังไม่ได้เห็นน้องใส่ผมเปียเนาะ เดี๋ยวใส่ผมเปียให้เลยแล้วกัน ผมไม่อยากผมไม่อยากหวาดเสียวจากไอ้ฮูดนี่อีกแล้วอะเพราะฉะนั้นถอดออกก่อนแล้วกันเนาะ คะแนนที่จะหักของ structure จริงๆ คือตัวฐานของบูฟเนี่ย ที่เขาทำแถมมาให้นะครับเขาทำมาเพื่อว่าเป็นวาง prop เพราะน้องเขาก็เลี้ยงไอ้ตัวนี้ เลี้ยงแหละ เลี้ยงไอ้ตัวนี้ไว้ ก็เลยแบบต้องมีเป็นคู่หูแต่ส่วนของ structure ของตัวเนี้ยเนี่ยดูดีนะ ผมขยับแค่เนี้ยหลุดแล้ว แค่ขยับปรับองศาไปประมาณเนี่ยหลุดแล้ว ผมไม่ได้ดึงออกนะ ผมแค่เนี่ย เนี่ยหลุดละ คือมันหลุดง่ายมากเลยตรงส่วนเนี้ย ส่วนข้อต่อข้อแรกแต่ผมผมพอจะรู้นะ ที่เขาทำให้หลุดง่ายๆ เพราะเขาอยากให้แบบว่ามันต่อเป็นแบบนี้ได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยต่อแบบเนี้ย อุ๊ย เนี่ย ต่ออย่างเงี้ย เล็กๆ สั้นๆ วางไว้ข้างกัน อ่ะต่ออย่างนี้ก็ได้ แต่ <laughs> ผมผมรู้สึกว่าไอตัวไอตัวยาวเนี่ยมันมันมันควรมันควรให้แน่นเหมือนไอตัวเนี้ย คือไอตัวข้างบนเนี่ยมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไอเนี่ยไอตัวเสาพวกเนี้ยมันมันรู้สึกว่ามันหลุดออกจากกันง่ายเกินไป แล้วก็การจะคุมสมดุลที่ทำให้ตัวเสาค้ำยันมันอยู่กับที่ได้เนี่ย มันค่อนข้างมันค่อนข้างยาก ยากยังไงก็คือไอตัวเนี้ย ถ้าเราตั้งสมดุลมันดีๆอ่ะมันก็จะยืนอยู่ได้ เนี่ยเห็นไหมหลุดอีกแล้ว <laughs> ปรับนิดปรับหน่อยหลุดต้องมาคอยจัด ถ้าถ้าเกิดเราตั้งสมดุลดีเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดเราขยับแบบเอียงแบบเอียงไปข้างหลังนิดนึงนี้อ่ะอ่ะล้มละเนี่ยก็อย่างที่ว่านั่นแหละไอตัวเนี้ยมันค่อนข้างหลุดออกจากง่ายกันง่าย แล้วก็การรักษาสมดุลเนี่ยมันต้องรักษาสมดุลให้ดี เพื่อที่จะตั้งไอตัวบูฟเนี่ยโชว์ให้ได้ ถ้าเกิดเรารักษาสมดุลไม่ดีนะครับ สมมุติว่าเอียงไปข้างหน้าเยอะเกินไปอย่างนี้อ่ะมันก็จะล้มละ หรือว่าเราจะเอียงไปข้างหลังเยอะเกินไป อย่างนี้อ่ะมันก็ล้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้มันสมดุล แล้วก็ต้องมาคอยบีบไอ้ตัวเนี้ยให้มันติดกันด้วยนะ เพราะว่ามันหลุดออกจากกันง่าย เพราะฉะนั้นคะแนน structure ของตัวกูล่าผมไม่ได้ตัดเยอะ ผมมีตัดแค่ตรงส่วนของผมนี้ที่มันถอดออกได้หวาดเสียวอะถ้าเกิดใส่ hood เนี่ย แต่ว่าที่ตัดเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คืออีตัวบูมเนี่ย เพราะฉะนั้นคะแนนในส่วนของ structure นะครับผมก็เลยจะให้อยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนน มันหักไม่เยอะ อ่า มันหักเฉพาะไอตัวของบูฟแล้วก็ตัวหัวที่มันแบบหวาดเสียวเนี่ย อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องคะแนนของ detail กันดีกว่า รายละเอียด ถ้าถ้าพูดถึงรายละเอียดเนี่ย รายละเอียดของโมเดลตัวเนี้ยค่อนข้างดีเลย เริ่มเริ่มจากตาของโมเดลก่อน ตาของโมเดลเนี่ยมันจะใสแล้วมันก็จะดูแบบสวยมากเลย คือก็อย่างว่าเนาะเป็น figure ราคาพันเจ็ดพันแปดขึ้น ตามันจะไม่เหมือนตัว figure ราคาห้าหกร้อยนะครับ มันมันค่อนข้างเก็บ detail รายละเอียดได้ดี แล้วก็ดูเนียนตา มันมันมีชั้น layer ของตาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ที่แบบว่า layer ของขน layer ของเออ่าขอบตาด้านบนกับตัวของตาแบ่งเป็นสองชั้น แล้วก็ส่วนสีที่ระบายในปากเนี่ย มันก็ระบายได้ดีมากเลย คือฟันทุกซี่อ่ะมันจะไม่มีสีชมพูติดเลย ผมงงมากอะว่างาน detail เล็กแค่นี้เขาทำขนาดนี้กันได้ไงอะแล้วก็หน้าของตัวละครอ่ะมันไม่เบี้ยวนะครับ คือไองาน figure อะไม่ว่าจะเป็น figure อะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่ทำให้ตัว figure อะมันมัน drop มูลค่าลงหรือว่ามัน drop เออความรู้สึกทางใจลงอ่ะมันอยู่ที่ตัวหน้าเลยครับ คือถ้าเกิดเราแปะตาได้เบี้ยวไปจากปกติอ่ะอย่างตาตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันเบี้ยวขึ้นไปนิดนึงอ่ะมันจะทำให้คนที่เก็บสะสมอ่ะรู้สึกไม่ดีนะครับ คือแบบโอ้หน้าตาตัวละครมันไม่เหมือนอ่ะ ตามันเบี้ยวอ่ะอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็อยากจะขายนะครับ แต่ว่าตาของตัวละครเนี่ยทำได้ดีมาก สีแต่ละอย่างแบ่งเฉดสีออกมาได้เหมือนกับตัวฟิกเอ่อตัวโมเดลของกูร่าเขาเลยนะครับ แล้วก็มี detail รายละเอียดเล็กๆ ที่แบบว่าไม่น่าจะได้เห็นในอ่า deform figure เท่าไหร่ อย่างเช่นรอยเย็บตรงนี้ ตะเข็บเสื้อ ก้างปลาที่อยู่บนกระเป๋า ก้างปลาที่อยู่ด้านล่างตรงปกคอเสื้อ แล้วก็คอเสื้อสีเหลือง แล้วก็มีจุดคล้ายๆจุดกระดุมของอ่าสายดึง hood ก็รายละเอียดเล็กๆพวกเนี้ยเขาเก็บรายละเอียด detail ได้ดีมากเลย คือผมผมแทบจะหาจุดหักคะแนนไม่ค่อยได้เลย ขนาดไอ้บูฟเนี่ยเขายังทำออกมาเป็นกลมๆ แล้วก็เป็นตัวบูฟที่มี texture ที่พยายามทำให้ texture ข้างในอ่ะมันเหมือนกับว่ากำลังอยู่ในน้ำถึงถึงข้างหลังมันจะไม่มีก็เถอะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกด้านหนึ่งของบูฟอะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ผมไม่หักคะแนนนะ อ่า สีตรง gradient เนี่ยขนาดหมวก hood เนี่ยยังมีกระดุมอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็แบ่งชั้น layer อย่างดี ผมรู้สึกว่าเขาเก็บ detail ได้ดีมาก ยกเว้นอย่างเดียว เนี่ย สามงามแอตแลนติส บู๊บ สามง่ามแอตแลนติสเนี่ย สีมัน สีมันเข้มไป สีมันไม่ค่อยถูกใจผมเลยอะ คือเนี่ยถ้าเทียบกับสีถุงมือผมเนี่ยแทบจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันละ คือตอนแรกที่ผมซื้อมาผมนึกว่าสีคทาเนี่ยมันจะ light กว่านี้ คือมันจะโปร่งใสกว่านี้ <laughs> เหมือนเหมือนกับพวกแบบ วัสดุ clear อะไรพวกเนี้ย หรือต่อให้มันไม่ clear แบบเป็นสีใสเลย มันก็น่าจะมีสีฟ้าแบบอ่อนกว่านี้ ไม่ใช่เข้มปัดขนาดเนี้ย รู้สึกว่ามันมันเข้มเกินไป แล้วมันทำให้แบบ ตัวโมเดลมันดูแบบ หม่นทางอารมณ์ไปหน่อย คือไอตัว <laughs> อ่ะน้องน้องสีสดใสมาเลย แบบ ตัวน้องอย่างอย่างสดใส ตัวฐานก็สี สีสดใส ตัวอะไร ดูสดใสทั้งตัว มาเจอเนี่ย คือสีชุดน้องอ่ะมันหม่น เพราะว่ามันต้องตัดกับตัวน้องผิวผมสีขาวแล้วก็ไอ้สีที่มันสว่างสว่างของน้องเขาอะ แต่ ไอ้ไม้คทาเนี่ย มันจะมาดึงเชงดึงไอ้เฉดสีให้มันหม่นลงไปตามทำไม มันควรจะไบรท์ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เออ ไอ้ตรงส่วนเนี้ยผมเลยหักคะแนนไปนะครับ คะแนน detail ก็เลยอยู่ที่ประมาณ เก้า คะแนนนะครับ เป็น คะแนนที่ค่อนข้างสูงเลย หักไอ้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้นี่ไปอย่างเดียว แค่นั้น แล้วสุดท้ายก็มาถึงคะแนน satisfaction นะครับ หรือว่าคะแนนความพึงพอใจ เนื่องจากผมเนี่ยเป็นกุ้งที่ติดตามน้องเขามามากกว่า สอง ปีนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็น membership ไอ้สามง่ามสีรุ้ง ผมรู้สึกว่า ราคาที่จ่ายไปถึงถึงผมจะซื้อแบบ resale ก็เถอะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับคนที่อยากจะเก็บน้องนะ เออ คือ <laughs> แค่แค่ได้หน้านี้มาก็รู้สึกดีแล้วอะ เออ มันหน้าเนี้ยมันเข้ากับ character ของน้องมาก ผมก็เลยรู้สึกว่า มันเอาไป มันจะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าตัว figure เนี่ยมันขนาดเล็กนะครับ จะเอาไปวางไว้หน้าคอมก็ได้ จะเอาไปวางเก็บไว้ไอ้ในตู้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปวางไว้บนชั้นวางข้างนอกก็ได้ หรือจะเอาไปวางที่ไหนก็ได้ คือ ตัว figure มันขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีพื้นที่เก็บไม่มากนะครับ ผมเลยรู้สึกว่า มันพอพึงพอใจนะ ยกเว้นแค่อย่างเดียว มือขอตังค์เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ซื้อน้องเหมือนกันแล้วได้มือขอตังค์แบบเนี้ย ชูมือหน่อย พิมพ์ว่าจุดก็ได้ อะไรก็ได้ พิมพ์ว่าอะไรก็ได้ คือผมอยากรู้ว่ามันมีคนมีชะตากรรมเดียวกันกับผมหรือเปล่าที่ได้แบบตัว ถ้าเกิดไม่มีอ่ะ ไอตัวนี้มันจะกลายเป็นตัวแรเลยนะ คือมีมือขอตังค์เนี่ย เออ มันไม่ใช่มือแบบคัสตอมด้วยไง นอกจากเรื่องมือขอตังเนี่ย ก็ไม่มีอะไรละ ที่จะทำให้ผมไม่พอใจใน Nendoroid ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็น figure ของน้องกูร่าตัวแรกที่ออกมาที่ค่อนข้างดูดีใช้ได้เลย แล้วก็เป็น Hololive อี เอ็น ตัวแรกที่เป็น Nendoroid ด้วย <laughs> คนอื่นยังไม่มี plan ที่จะทำออกมาเป็น Nendoroid ด้วยซ้ำ ยกเว้นคาริมั้ง เหมือนคาริจะมี plan จะทำออกมาเป็น Nendoroid อยู่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดังนั้นคะแนนของ satisfaction ของผมก็เลยอยู่ที่ เก้า คะแนนเหมือนกัน อ่ะ ทำให้สรุปคะแนนออกมาแล้วอยู่ที่ แปดจุดหกสองห้า คะแนน ก็ค่อนข้างเป็นคะแนนแรกของช่องที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะถึงแม้ผมจะเป็นแฟนของน้องอ่ะ แต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะได้สิบคะแนนจริงๆอ่ะ มัน มันต้องไม่มีจุดให้ติเลย เออ มันถึงจะเป็นสิบคะแนน หรือต่อให้เป็น เก้าจุดห้า คะแนนเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็น เก้าจุดห้า คะแนนเนี่ย ในส่วนนั้นอ่ะ มันต้องแทบจะมองไม่เห็นข้อติเลยอะ คือไอ ไอตัวเนี้ย มือ มือข้างเนี้ยมันมาดึงคะแนน satisfaction ของผมให้ตกลงไป เพราะฉะนั้น ถ้าผมได้เป็นมือหยิบปอบหยิบแบบปกติอะ คะแนน satisfaction ของผมมันน่าจะไปที่สิบคะแนนเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันขัดใจอะ <laughs> มันถ้าถ้ามองในแง่ดีมันก็เป็นตัวแรแต่แบบมันขัดใจอะ เออ ก็ Nendoroid Gawr Gura นะครับ สนนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ผมไม่รู้ว่าแต่ละเจ้าเขาขายกันเท่าไหร่นะ แต่ผมดันซื้อมาในราคาแบบ resale โคตรแพง สองพันแปดร้อย ผมก็สำหรับใครที่มีงบพอประมาณ แล้วก็มีตู้เก็บน้อง หรือว่ามีที่เก็บดีๆ หรือว่ามีสถานที่เก็บน้อย แต่ว่ามีงบพอที่จะซื้อตู้ขนาดเล็กๆมาเก็บได้เนี่ย ก็ Nendoroid นะครับ ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์คุณได้ค่อนข้างดี และโดยเฉพาะ แอะ แต่ แต่ข้อเสียนิดนึงก็คือพวกของแถมพวกเนี้ย ยังไงคุณก็ต้องเอาไปเก็บในกล่องนะครับ หรือไม่ก็ต้องมีกล่องเล็กๆสักกล่องหนึ่งเอามาเก็บไว้ ไม่งั้น คือมันเปื้อนฝุ่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแทนที่เราจะมีที่เก็บเฉพาะตัวโมเดล เราก็ต้องมาเก็บ part เสริมพวกนี้ด้วย ฮะ แต่สำหรับผมคือ part เสริมพวกนี้ผมมีที่เก็บของมันอยู่แล้ว คือมันก็ไม่ได้หักคะแนน satisfaction เยอะขนาดนั้น ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของช่องผมนะครับ ที่มันดูกระท่อนกระแท่น ไอคลิปรีวิวคลิปแรกเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมอยากจะพูดอะไรมั่งนะ ผมจัดสคริปต์มา ผมก็พูดแบบเบลอๆไปหน่อยนะ ตัดต่อมันก็เลย jump cut เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบช่องผมนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งไว้ก็ได้ ยังไงก็ได้ ผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อความสนุกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่มีความต้องการอยากเก็บสะสม figure โมเดล หรือว่าอะไรพวกนี้ แล้วไม่รู้ว่าจะไปหาคำแนะนำจากไหนเนี่ย ช่องผมจะพยายามสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้คำแนะนำกับผู้ที่อยากจะสะสม figure หรือโมเดลพวกนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบลงแค่นี้และลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับแต่ว่าผมไม่มีกล่อง งั้นกูด้าอยู่ในนี้ก่อนนะ
Gura in a jar.